ตั้งแต่ต้นมา เจ็ดร้อยห้าสิบ ปีครับท่านพระครูครับ
ขอเจริญพร อาตมาขอถือโอกาสนี้เจริญพรย้อนหลัง ทุกท่านไปเมื่อ วันที่ ยี่สิบหก มกราคมที่ผ่านมาที่ เชียงรายเราทั้งเมือง ได้จัดงานเฉลิมฉลอง ใน โอกาสครบรอบ เจ็ดร้อยห้าสิบ ปีอย่างยิ่งใหญ่นะวันที่ ยี่สิบหก ทางส่วนของทางฝ่ายบ้านเมืองก็จัด พิธีกันที่ หน้า พระบรมราชานุสาวรีย์ของพระคุณที่ห้าแยก ส่วนภายในวัดมิ่งเมืองธรรมภาพเองกับ ญาติโยมคณะพุทธบริษัท ของชาวเชียงรายส่วนหนึ่งในส่วนของภาคเอกชนพูดอย่างนั้นเพื่อให้ความเข้าใจชัดเจน ได้มี การหล่อพระรูปของพระขุนเมืองรายหรือพญาเมืองรายมหาราช กับพระรูปของพระนางอุสาพยโคเทวีซึ่งเป็นพระมเหสีของท่าน ซึ่งเกี่ยวข้องกับวัดมิ่งเมืองโดยตรงคือเป็นผู้สร้างวัดมิ่งเมือง แล้วก็ เมื่อหล่อพระรูปทั้งสองพระองค์เสร็จแล้วก็เวลานี้พระรูปนั้นอยู่ที่โรงหล่อที่เชียงใหม่ก็จะมีพิธีอัญเชิญ เข้าเมือง ในวันที่ สิบเก้า ธันวาคมที่จะถึงนี้เวลา บ่ายสามโมงเป็นต้นไปทีนี้ ก่อนที่จะอัญเชิญพระรูปของสองพระองค์เข้าเมืองเนี่ย ก็จะมีขบวน พระพุทธรูป นำพระรูปสองพระองค์เข้าเมืองก็มี ที่ทุกท่านได้ได้เห็นที่ทางลูกศิษย์ที่วัดเมืองได้นำมาจัดตั้ง ให้ทั้งหลายได้ได้เห็นได้ชมอยู่ก็คือ
ตรงนี้นะครับท่าน
ข้างบนที่ด้านหลังเนี่ยนะ
ครับ
ก็มี พระพุทธรูปองค์ข้างบนสุดนั่น เป็นพระเจ้าหมายเมืององค์นี้ จะเป็นพระรูปหล่อด้วยโลหะสูง ประมาณห้าเมตร
ครับ
แล้วก็จะมีพิธีหล่อในวันที่ ยี่สิบ
ยี่สิบนะฮะ
ยี่สิบ
ครับ
ยี่สิบ ธันวาคม
ครับ ที่
หล่อที่ โบสถ์พิธีภายในวัดมิ่งเมือง
ที่ที่ที่
แล้วก็แล้วก็งานนี้
ฮะ
ประธานสงฆ์ที่ ได้กราบพระนามาเป็นประธานเททองหล่อคือเจ้าคุณสมเด็จพุทธชินวงศ์
ครับ
ซึ่งเป็นกรรมการมหาเถรสมาคมแล้วก็เป็น เจ้า คณะใหญ่หนกลางเจ้าวัดพิชัยญาติกรุงเทพ
อืม ครับ
ท่านได้เมตตาเป็นประธานเททองหล่อ
โอ้โหใหญ่มาก
เจริญพรแล้วก็ ในขบวนแห่วันที่ สิบเก้านั้นก็จะมีสังเวชสีจำลองที่เห็นเนี่ย ปางประสูติก็เป็นเบบี้พุทธา ตรัสรู้ก็เป็นเจดีย์พุทธคยา
อ๋อ
ปรินิพพานก็เป็นพระนอน
พระนอน
แล้วก็ปางปฐมเทศนาก็เป็นพระพุทธรูปปางปฐมเทศนาแต่ว่านี่เป็นจำลองแต่จริงๆแล้ว สังเวชสีที่จะอัญเชิญเครื่องเมืองจะใหญ่กว่านี้
ครับ
อย่างเบบี้พุทธาก็ มีสันฐานความสูงประมาณเด็กสามขวบ
สามขวบนะ
เจริญพร
โอ้
เด็กสามขวบแล้วก็ เจดีย์พุทธคยาก็ สูงร่วมสองเมตร
โอ้
แล้วก็พระรูปปางปฐมเทศนาก็หน้าตักกว้าง ประมาณ เมตรกว่า
เมตรกว่า
เชิญพร
ครับ
แล้วก็ทั้งสี่รายการเนี่ยแกะสลักจากหินอ่อน
หินอ่อน
จากประเทศอิตาลี
ใช้ไปอิตาลีเลยนะ
จะได้เจริญพร
เหมือนพระที่นั่งอนันตสมาคมอ่ะ
หินอ่อนแหล่งเดียวกับที่ทำทำที่วัดเบญจ
อ๋อ
ที่ที่สมัยร้อยปีก่อนที่ในหลวง
สมัย
รัชกาลที่ห้าท่าน
รัชกาลที่ห้า
ท่านสั่งมาจากเมืองคาราล่าอิตาลีเป็นหินอ่อนที่บ่อเดียวกัน
โอ้
แหล่งเดียวเมืองเดียวกันเลย
โอ้โห
ที่แกะจะอยู่กลางเมืองเชียงรายนะ
ครับ
คือสังเวียนสี่แล้วก็ พระพุทธเจ้า ยี่สิบแปดพระองค์ที่เห็นในบุษบก
ครับ
มีสีขาว สีเขียว แล้วก็สีชมพูสีเหลือง หน้าตาขนาดสิบห้านิ้ว ศิลปะเชียงแสนสิงห์หนึ่ง ปางสมาธิเพชร อย่างสีชมพูที่ทุกท่านเห็นนะ เป็นหินจากประเทศตุรกี
ตุรกี
ตุรกีมีทั้งหมด
ท่านพระครูทำไมต้องต้องยี่สิบแปดพระองค์ฮะ
เพราะว่าเป็นหินพระเจ้า พระเจ้าที่ในในพระกัปนี้มีทั้งหมดยี่สิบแปดพระองค์
ครับ
เนี่ย สีชมพูเนี่ยจากประเทศตุรกีมีทั้งหมดเจ็ดองค์ แล้วก็สีเหลืองถัดมาเนี่ยก็เป็น หินหรือว่าหยกน้ำผึ้งจากพม่า แล้วก็ทางฝั่งขวามือสีเขียว เจ็ดองค์ก็เป็นหินจากอิตาลีส่วนหนึ่ง จากอินเดียส่วนหนึ่ง แล้วสีขาวก็เป็นหินจากตัวขาวจากพม่าเจ็ดองค์ก็รวมเป็นทั้งหมดยี่สิบแปดองค์ที่อาจารย์เชิญนำขบวน พระขุนเข้าเมือง เจนพรแล้วก็จะมีรอยพุทธบาทจำลอง ซึ่งแกะสลักจากหินอิตาลีอีก
อิตาลีอีกแล้วนะ
ใช่เจนพรแล้วก็ ที่สำคัญ ที่องค์พระแก้วใสๆที่ประดับอัญมณีนะ
ครับ
องค์นี้ที่อยู่หน้าพระเจ้าหมายเมืองนะ
ครับ
องค์นี้ก็จะนำกระบวนพ่อขุนเพราะว่า อาตมา ศึกษาตามประวัติศาสตร์
ครับ
พ่อขุนในพญามังรายท่านจะมีพระ พระประจำองค์ของท่านเป็นพระแก้วขาว หรือที่เรารู้จักกันในนามพระเสตังคมณี ในเมื่อหล่อองค์ท่านขึ้นมาเนี่ยก็เลยจึงคิดสร้างพระแก้วถวายท่าน ก็เลย ได้พระแก้วองค์นี้เป็นแกะสลักจากหินธรรมชาติ เป็นหิน หินคอสหินธรรมชาติเนี่ย
ครับ
หน้าตักหกนิ้วครึ่ง และประดับด้วยอัญมณี
ครับ
ก็จะเป็นพระรูปประจำพระองค์หรือประจำพระชนมวารของท่าน
ครับ
นำขบวนของพ่อขุนเข้าเมืองทีหนึ่ง ก็สรุปแล้วขบวน ทั้งหมดนี่มีประมาณ สามสิบกว่าขบวน
โอ้โห
ขบวนพระเนี่ย
ครับ
และก็รวมทั้งขบวนพระมงคลนามเก้าวัดที่ท่านนายกอาจ
เทศมนตรีนะฮะ
จะร่วมขบวนอีก ราชรถอีกเก้าหลัง
อืม
จะนำเป็นขบวนที่ยิ่งใหญ่
ท่านพระครูหมายความว่าที่เราทำกันมาตลอดแล้วแห่พระแวดเวียงเชียงรายจะเอามารวมงานนี้ด้วย
เชิญพร ท่านนายกว่าขอให้ไปรวมรวมงานนี้เพราะว่า นำพระขุนเข้าเมือง
ครับ
นำพระรูปของพญามังรายเข้าเมือง
โอ้โห
เป็นงานที่ยิ่งใหญ่เอามารวมเป็นงานเดียวกันก็มันเป็นท้ายปีพอดี
โอ้
ช่วงนั้นอากาศก็ดีด้วย
ครับ
ขอเชิญพรแล้วก็พอสิบเก้า สิบเก้าเสร็จแล้วก็ อัญเชิญเข้ามาเข้ามาที่วัดคูบนก็ตอนเย็นก็มีการแสดงสมโภช
อืม
จากศิลปินพื้นเมืองที่มีชื่อเสียงของเชียงรายเมื่อกี้ที่คนร้องเพลง
พื้นเมือง
ที่เปิดเป็นคุณเกศก็จะพาทีมมาทั้งทีมเลย
คุณกฤษก็จะพามาหมดเลย
จะมานักร้องที่ร้องเพลงทั้งทุกคนเลย
คุณสำลิดลือชัยวิลินทลานาทองบ่อจรัส
ครับทีม ทีมทั้งหมดเลยคุณกิตพามา
มาหมดนะฮะโอ้โห
จะพามาช่วยงานนี้ด้วยใจมาด้วยใจ
โอ้โห มาด้วยใจนะ
ด้วยความสำนึกในแผ่นดินถิ่นเกิด
ครับท่าน
ทุกคนไม่ไม่ได้คิดอย่างอื่นว่าทำเพื่อความกตัญญูต่อแผ่นดินเกิด
โอ้โห
เพื่อพ่อขุนเมืองรายในรอบเจ็ดร้อยห้าสิบปีจริงๆ
โอ้นี่ท่านโอ้โหได้เนรมิตเลยเขาเหล่านั้นได้ออกอากาศไปประมาณปีหนึ่งแล้ว
เจริญพร เจริญพรเจริญพร
คราวนี้เขาจะได้มา
บอกว่ามานี่มาเลยมาช่วยกันมาถือว่าเป็นลูกศิษย์พระมาเป็นลูกพ่อขุนด้วยกัน
ครับ
มามาช่วยกัน มาเป็นลูกศิษย์
ครับ
ช่วยกันช่วยกันเขาก็มาด้วยใจ
พี่บ๊วยก็มา
แล้วก็แต่งเพลงให้ชุดหนึ่งมาถวาย
มาใหม่นี้อันใหม่นี่นะฮะ
เจริญพรเจริญพรคุณกิตเนี่ย
วันนี้จะมีแจกไหมครับท่านพระครู
ต้องถามคุณหนึ่ง
อ๋อ
คุณหนึ่งฝ่ายข่าวสาร
ครับ
ขอเจริญพร
อ่านี่คร่าวๆทั้งหมดว่าสรุปว่าโดยสโคปเจ็ดร้อยห้าสิบปีเราอาจจะสร้างพุทธมณฑลเราอาจจะสร้างอะไรตรงนี้อะไรเยอะนะระฆังเจ็ดร้อยห้าสิบปีเนี่ยแต่ถ้าในเมืองจริงๆท่านพระครูคิดว่าตรงนี้น่าจะเป็นส่วนหนึ่งในการสมโภช
ก็ อนาคตเป็นแลนด์มาร์คของเมืองด้านพุทธศาสนา
แลนด์มาร์คนะฮะ
เจริญพรโตมีสัญลักษณ์คือพระพระเจ้าหมายเมืองถิ่นฐานอยู่
ครับ
ชื่อของพระพุทธองค์นี้ที่เป็นทางการคือพระพุทธมหาธรรมราชาเชียงแสน
โอ
ทำไม้ต้องชื่อนี้เพราะว่า รูปปางทรงเครื่องแบบเชียงแสนโบราณ
ครับ
แต่ว่า ปาง ปางลีลาก้าวพระบาทไปข้างหน้า
ครับ
ก็ที่เหตุที่อยากจะสร้างพระปางนี้ขึ้นมาว่าให้สอดคล้องกับ ความเป็นมาของเจ็ดร้อยสิบปีเชียงรายว่าไม่ได้หยุดอยู่กับที่แค่เจ็ดร้อยสิบปี
ครับ
จะต้องเดินไปข้างหน้า
อืม
ก็เอาอะไรเป็นสัญลักษณ์ก็เอาพระนี่แหละ
อืม
พระปางลีลาเนี่ยก้าวไปข้างหน้าเชียงรายต้องต้องก้าวไปข้างหน้าไม่ไม่ต้องถอยหลัง
ครับ โอ้ท่านท่านท่านพระครูหมายก็ว่าจะเป็นทั้งแลนด์มาร์คและ symbolize ของเจ็ดร้อยห้าสิบปี
เจริญพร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 
อย่างนั้นนะฮะ โอ้ครับ
นั่นแหละคือว่าเป็นเป็นอนุสรณ์ เจ็ดร้อยสิบปีที่อยู่กลางเมืองจริงๆ
อ๋อนี่คือของในเมืองนะฮะ
เจริญพร เจริญพร
นอกนั้นก็มีพุทธมณฑลอะไรต่อนะครับ
เจริญพรแล้วก็ เป็นสิ่งที่ครูบาอาจารย์ท่าน ท่านคิดท่านทำมาแต่มาเป็นลูกศิษย์ก็ตามท่าน
ครับท่าน
ตามท่านเพราะว่าถ้า หลวงพ่อวัดพระแก้ววัดศรีไม่นำความคิดแต่มาก็ไม่สามารถจะคิดตามท่านได้
ครับท่าน
อันนี้ต้องยกความดีทั้งหมดถวายถวายท่าน
ครับ
เพราะว่าทำทำเพื่อสนองคุณท่าน
โอ้
ในนามลูกศิษย์
ครับ
ในนามพระลูกศิษย์
โอ้
เจริญพร
ฟังแล้วเห็นสัญ